ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอ ฉันมีทักษะและความสามารถที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับเงินทองและโอกาสทางการเงินที่มีอยู่ในชีวิตฉัน ฉันเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดและประสบความสำเร็จ ฉันตัดสินใจทางการเงินด้วยความมั่นใจและฉลาด ฉันมีวินัยทางการเงินและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ฉันมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถหาเงินได้หลายทาง เงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายและความฝัน ฉันรู้สึกมีความสุขและสมบูรณ์แบบเมื่อมีเงิน ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและสม่ำเสมอ